สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาทานข้าวนะคะ ต้มเลือดหมูนะคะ เราจะมีอย่างเดียวนะคะ แล้วก็มีข้าวนะคะหอมมะลินะคะ เดี๋ยวเรามาปอกนะ แก้วมังกรกันนะคะ อันนี้นะคะเราจะปอกนะคะ วันนี้เราจะกินเนื้อแก้วมังกรด้วยนะคะ ก็มีต้มเลือดหมูนะคะ วันนี้เราจะทานนะคะ อันนี้เราจะปอกเลยจ้ะ นะคะปอกไปเลย เดี๋ยวขอยืนก่อนนะคะ ไม่ค่อยถนัด เราจะปอกโคนนี่ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยได้จ้ะ วิตามินดีมากเลยนะคะเนี่ย เราก็จะปอกก่อนปอกตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ ปอกลงไปเลย นี่แล้วก็แบะแบบนี้นะจ๊ะ นี่ออกมา เราจะมาทานกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทานกันเลยนะคะ อภัยนะคะผมมันหล่น อันนี้เราก็แกะแบบนี้อีกนะคะ แล้วเราก็หั่นเป็นเล็กก่อนนะคะเราก็จะหั่นไม่หมดเอาเฉพาะเราทานนะคะ เพื่อบำรุงอาหารช่วงเช้านะคะ นะคะนี่ค่ะ แล้วเราก็มีอีกนะคะแต่เราจะ ไม่หมดเราก็ทานอีกได้เลยจ้า เดี๋ยวเราจะเช็คก่อนนะคะเพราะมันเลอะเราก็เอาเช็คก่อนจ้ะ เช็คเช็คเช็ค เช็คก่อนนะคะเราจะทานข้าวกันได้แล้ว เก็บนี่น้ำนะคะน้ำเปล่า เหลืออีกครึ่งนึงเดี๋ยวเราค่อยปลอกเราปอกเฉพาะเราทานก่อนนะคะ เช็ดมือให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ช้อนกลางตักทานนะคะ นี่นะคะ นี่อร่อยนะคะต้มเลือดหมูซดน้ำเดี๋ยวเราขอหยอด ซีอิ๊วถั่วเหลืองหน่อยนะคะ เราไม่ทานน้ำปลา เลอะเลยจ้า วันนี้จะทานข้าว มาคดข้าวกันได้เลยนะคะ นี่นะคะข้าวหอมมะลินะคะ เนี่ย ตักเยอะๆไปเลยค่ะ ทานเสร็จก็ทานยาหลังอาหาร เห็นไหมคะมาทาน อย่างเดียวเราก็ทานได้นะคะ มาซดซุดมาทานนี่เลยค่ะนี่เป็นไส้หมู กินเลือด ทานเลือดค่ะ เลือดเลือด อร่อย ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะมีแค่ต้มเลือดหมูเนี่ย เช้าเราก็ทานต้มเลือดหมู กินอาหารช่วงเช้าดี เวลาทำงานทำให้สมองนี่ดีค่ะมี เวลากลางวันช่วงเช้าเราก็จะมีงานเยอะใช่ไหมเราก็ต้องกินข้าวเช้า ให้กินข้าวเช้ากลางวันนะคะ เย็นนะคะให้ถูกกินมากกินน้อยนะคะขอให้ทานนะคะ เนี่ย แก้วมังกรจะกะประมาณที่เรากินนะคะเพราะเราควบคุมด้วยอาหารนะคะ กินเลือดหมู เลือดหมูแก้วมังกร ต้มเลือดหมูกับแก้วมังกร มาทานกันได้เลยค่ะ ที่จริงเขาต้องใส่นะซีอิ๊วกับพริกป่นนะคะในถ้วย เวลากินต้มเลือดหมู เอามาจิ้ม คือเรากินจืดๆค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยอร่อย เมื่อเช้าไปเดินออกกำลังกายชมธรรมชาติ น้ำ แก้วน้ำของเราก็จะออกผีเสื้อสมุทร แก้วเก่านะคะ เห็นไหมคะรูปผีเสื้อสมุทร แก้วเก่าและแก้วตอนที่แต่งงานนะคะ นานแล้วหลายโอ้นานมาก นี่นะคะ เป็นลายผีเสื้อสมุทร ให้เราแข็งแรงแข็งแรง ตั้งเลยค่ะ มากินกันเลยค่ะมากินกันนะคะ เพื่อให้สุขภาพของเรานะคะดีขึ้นต้องกินข้าว คู่กับแก้วมังกร ไข่ครับไข่มาแล้วขายไข่จ้า นี่ค่ะ ชอบกินนะคะบำรุงตับไตไส้พุง มีไอ้นี่คือ ผักกาดค่ะผักกาดหอม กินน้ำเยอะๆนะคะซดน้ำเยอะๆ ไม่ได้ใส่น้ำส้มนะคะ จะไม่กินน้ำส้ม กินแบบจืดๆค่ะ ได้ยินไหมคะ เราจะซื้อไข่เจ้านี้ประจำนะคะ ไข่ครับไข่ ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้าไข่ธรรมดาจ้า หมดนี่ก็อิ่มแล้ว หมดนี่ก็อิ่มแล้วค่ะ โอ้ยอร่อย แก้วมังกรกับข้าวนี้อร่อยนะคะ อร่อยมาก เผ็ด เผ็ดแต่อร่อย มากินกันเลยค่ะ น้าส้มก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ด้วยการชวนกินชวนชิมนะคะ ต้มเลือดหมูนะคะกับแก้วมังกรนะคะค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะจงมีสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนก็ขอให้พบแต่สิ่งดีๆปลอดภัยนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า